ผมไม่ใช่คนหลายใจทำไมใส่ร้ายนักเชียวอยู่อุดรมีแค่น้องอันที่ผมผูกพันนั้นก็มีคนเดียวไม่เคยหลายใจสักที ไม่เคยหลายใจสักทีอยู่ชลบุรีผมก็มีคนเดียว
ไม่เคยหลายใจสักที
<laughs> ผมมีแฟนคนเดียว ผมหลายใจที่ไหนอยู่สุโขทัยก็มีแค่น้องเหมียว อย่าได้ใส่ร้ายระรานอยู่มุกดาหารก็มีแค่น้องเขียว อยู่ที่จังหวัดอุบล อยู่ที่จังหวัดอุบล
อยู่ที่จังหวัดอุบล
ก็มีแค่คนชื่อฝนคนเดียว คนละคนกับฝนธนสุนทรนะจ๊ะ ผมไม่ใช่คนหลายใจรักกับใครผมไม่เคยเบี้ยวไม่เคยโกหกพกลมคนซื่ออย่างผมรักเดียวใจเดียวอยู่กรุงเทพมีแค่น้องตาลอยู่กรุงเทพมีแค่น้องตาลเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลหัวเฉียว
อยู่กรุงเทพมีแต่น้องตาล
คนนี้ฉีดยาเก่งเก่ง หลายใจที่ไหนพี่น้องอยู่ที่ระนองก็มีแค่น้องไข่เจียว อยู่ที่จังหวัดปราจีนมีแต่น้องไพรินคนเดียวคนเดียวพัชรีอยู่ที่เชียงใหม่ พัชรีอยู่ที่เชียงใหม่ที่ผมเลี้ยงไว้ก็คนเดียวคนเดียว ผมพูดตรงไปตรงมานะ ขอบอกละพี่น้องทั่วแดนว่าผมมีแฟนนั้นเพียงคนเดียวผมไม่เคยพูดกลับคำเรื่องคุณธรรมผมถือนักเชียวเรื่องทำคุณงามความดี เรื่องทำคุณงามความดีในแถบนี้ก็มีผมคนเดียวไม่งั้นเขาจะเรียกมาหาเหรอ
เรื่องทำคุณงามความดี
มีลูกผมก็มีไม่มากกลัวลำบากหาเงินตัวเป็นเกลียวเมื่อยามเราขัดเราสนกลัวไม่มีคนมาช่วยแลเหลียวมีพอฝากผีฝากใคร มีพอฝากผีฝากใครอยู่ทางปักใต้ผมก็มีโลเดียว
มีพอฝากผีฝากใคร
มีแค่โหลเดียวเอง
โหลเดียว
ลูกมากลำบากหาเงินรู้จักประเมินแล้วหน้าไม่เหี่ยว รู้จักวางแผนครอบครัวแล้วไม่ต้องกลัวจะยากจนหน้าเขียวมีลูกรู้จักประมาณ
มีลูกรู้จักประมาณ
มีลูกรู้จักประมาณอยู่ทางอีสานผมก็มีโล เดียว ใครว่าผมมีลูกมากมีภาคละโหลแค่นั้นเองยังจำชื่อลูกได้ไม่ครบทุกคนเลย ผมไม่ใช่คนหลายใจทำไมใส่ร้ายนักเชียวอยู่เมืองเลยก็ไม่เคยมีสองกำลังตั้งท้องก็คนเดียวคนเดียวที่ตรังกำลังจะแต่งที่ตรังกำลังจะแต่งทำงานอยู่แบงก์ก็คนเดียวคนเดียว ทุกวันนี้ผมก็เลยอยู่แค่คนเดียวนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับเสียงตีมือนะฮะ
ตบมือ
ครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะวันนี้
อ้าวหลังวันลอยกระทงเราก็มาพบกันเช่นเคย
ค่ะไปไหนมาบ้างนะเมื่อกี้ไปเที่ยวมาหมดแล้วใช่ไหม ชลบุรี
โอ้โหหลายจังหวัดเลยอ่ะ
โอ้โหอยู่เมืองเลยระยอง
ระยองก็มามีจันทร์ก็มีเชียงใหม่ก็มีนะ
จันทร์ ไม่เห็นไปบ้านร้อยเอ็ดบ้านดิฉันเลย
รัชนีอยู่ที่ร้อยเอ็ด
ใช่
มันไปไม่ได้คนแต่งเพลงเขาไปไม่ได้จังหวัดคุณนี่แต่งยาก
<laughs> ทำไมอ่ะ
อ้าว ผมไม่ใช่คนหลายใจรักกับใครผมไม่เคย รัชนีอยู่ที่ร้อยเอ็ด
<laughs>
ต่อยังไงพุ่มกับ
เอาพี่กำภู
มันลงเอ็ดเนี่ยจะต่อไงฮะต่อไง
ที่เคยเลี้ยงเป็ดก็คนเดียวคนเดียว
โอ้ ทำไมเราไม่นึกถึงเลี้ยงเป็ดเนาะ
คุณนึกถึงอะไรอ่ะ
ฮะก็เลี้ยงเป็ดนั่นแหละ
นั่นแหละค่ะ